วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า จะให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องขา เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นถังที่วราพรเก็บ เศษผัก เศษ ผลไม้ เปลือกผลไม้ เปลือกไข่ เปลือกอะโวคาโด ทุกอย่างค่ะทุกคน นี่ค่ะ ที่วราพรกินแล้ว แม้แต่กาแฟค่ะทุกคนค่ะ นี่ กาแฟวราพร กรองแล้วก็เอาใส่ไว้ในถังนี้ ที่นี่ ก็ จะเทลงในดินตรงนั้นค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่จ๊ะ นะ ดินตรงนั้นนะ เนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นเคล็ดลับ ผสมดินปลูกผักของวราพรไว้ค่ะทุกคนค่ะ นั่นแหละก็คือเอาเศษอาหารพวกนี้นะ วราพรขุดหลุมแล้วนะ นี่ ขุดหลุมไว้แล้วตรงนี้ <laughs> ค่ะ ขุดไว้แล้ว ทีนี้ก็ มีแต่เอาอันนี้เทลงไปซื่อๆค่ะทุกคน มีทุกอย่างในนี้ค่ะทุกคน อันนี้เศษอาหารพวกนี้อ่ะ มันเป็น เศษผลไม้ที่วราพรกินแล้ว ส่งกลิ่นหอมๆนี่พี่น้องค่ะ บ่เน่าจ้ะ มันบ่เน่าเลยจ้ะ นั่นแหละ วราพรก็จะเทลงไว้ในนี่เนาะ เนี่ย มันมีทุกอย่างนะเนี่ย เปลือกส้ม เปลือกไข่ สารพัดอย่าง นี่ มี กาแฟก็มีค่ะทุกคนนี่ <laughs> เห็นบ่กาแฟ ถุงกาแฟ อันนี้เดี๋ยวอันนี้มันก็จะละลายของมันเองนะ ถุงเอาไว้นี่ แล้วทีนี้เราก็เอาพวกนี้ใส่ลงไปด้วย นี่พอดีมีเศษใบไม้ เศษอันนี้ แล้วพรก็จะใส่ลงไปตรงนี้นะ โอ้ อันนี้เอาออก พลาสติกเอาออก คน ทีนี้ก็ เอาดินที่ขุดขึ้นมาแหละทุกคน เขามันก็จะกลบไว้นี่แหละ นี่ค่ะ อีกสัก เดือนหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว อย่างเงี้ย แบบเนี้ย แล้วทีนี้ มียังไอ้พวกเป็นเศษอาหาร คือพวกเป็นปลาเป็นหยังก้างปลา แล้วพวกก็ใส่ลงไปในนี่ค่ะทุกคน ก็ใส่ลงไปด้วยกัน ที่ปลูกผักปลูกบักแตงปลูกหยังบ่ได้ใส่หยังกะมีแต่แบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ วราพรขุดหลุมไว้แล้วก็ เอาอันนี้กบลงเอาดินกบไว้แล้วเวลา นั้นเราก็ มาขุด เอาดินค่ะ แล้วเราก็ไปปลูกต้นไม้ต่อค่ะ <laughs> คือ กบไว้จั่งซี้ถ้า เดือนหนึ่งเราก็เอาไปใช้ได้แล้ว ผสมไปใช้ได้ หรือบ่ซั้นก็รอเป็น ปีหน้าก็ได้ก็บ่มีปัญหาหยังก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆ ที่กบไว้เพราะว่าเราไม่ให้มันเน่าใช่ไหม กลิ่นคือให้มันเน่าข้างในให้ไม่ให้มันส่งกลิ่นออกมา ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ส่วนเศษผักเศษหญ้าพวกนี้ก็โทษเด้อ <laughs> เอาใส่อันนี้เคลียร์ ก็ปิดไว้ตรงนี้ก็ เป็นเศษอาหารตรงนี้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จแล้ว อันนี้เป็นเคล็ดลับ ปรุงดินปลูกผักของวราพรนะ ทุกคนนะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ